ตอนนี้นะครับไร่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลย มาดูว่าทำไม มะเขือเทศที่เนี่ยมันถึงงามลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมาก จนแม่ค้าบอกว่า เออมันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะ แปลงเนี้ยเราเพิ่งลงดินไปเนี่ยประมาณ ห้าวัน เมื่อก่อนที่แปลงเนี้ยเราใช้ปลูกไอ้หญ้าแคนกูล่า ซึ่งที่ถ้าปลูกหญ้าแคนกูล่าแล้วทำให้ดินมันเสีย การปลูกผักเนี่ย โอกาสที่จะขาดทุนมันสูง ดินก็แข็งเหมือนเดิมฮะเนี่ยดินแข็งมาก นะ แต่ดูฮะนี่คือพืชห้าวันนะครับ เขากินปุ๋ยแล้ว รากเขาเนี่ยสามารถหากินได้ปกติแล้ว แค่เพียงระยะเวลาห้าวันดูสภาพ ต้นมะเขือเทศ จะให้สังเกตนะครับ ว่าดินแปลงนี้มันเค็มด้วย เห็นไหมเพิ่งใส่น้ำไปเมื่อวานดูขี้เกลือขึ้นเลยนะเนี่ยที่เราเก็บอยู่เนี่ยนะทั้งๆที่มันเก็บมานานเลยเนี่ย ลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมาก จนแม่ค้าบอกว่า เออมันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะฮะ เข้าใจไหมทั้งๆที่มันเก็บมานานนะครับ ตอนนี้นะครับไร่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลย มาดูว่าทำไมมะเขือเทศที่เนี่ยมันถึงงามทำไมผักตรงนี้มันมันถึงงามเราก็แนะนำว่าเราก็ใช้สารตัวนี้ในการปลูก ปกตินะฮะคนบ้านนอกเราเนี่ย ใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วก็แล้วแต่เนี่ย นะ เมื่อรู้ว่าดีเนี่ย จะไม่บอกต่อใคร ก็จะแกะฉลากนั้นทิ้งนะฮะเขาเรียกว่ายาไม่มีฉลากแต่อันนี้ฮะเรามีฉลากให้ดูแล้วฮะบานเย็นสารปรับสภาพดินนะฮะให้ราก ออกเยอะๆให้รากหากินง่ายๆประหยัดปุ๋ยประหยัดแรงงาน แต่ถ้าทำตามที่หมอปลาบอก ต้องใช้คู่กับ น้ำหยดครับ
จุดเด่นของเทคโนโลยีแบบน้ำหยด คือปล่อยน้ำออกมาคราวละน้อยๆ ทำให้ใช้เวลาในการให้น้ำนาน สามารถกำหนดจุดปล่อยน้ำสู่รากพืชได้ และช่วยให้พืชเจริญเติบโตดี และมีผลผลิตมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการให้น้ำแบบร่องคูเล็ก ดังนั้นเทคโนโลยีแบบน้ำหยดจึงประหยัดน้ำกว่าระบบอื่น
ถ้าคุณปลูกมะเขือเทศไม่ได้แบบนี้นะให้มาส้นตีนมันถีบหน้าผมไปเลยแต่คุณต้องใช้ระบบน้ำหยดนะ การที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ ไอสารปรับสภาพดินบานเย็นเราทำง่ายมากเลยแค่เราเอาน้ำนะฮะนะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นตัวเนี้ย ผสมกับน้ำไปเลย เนี่ยเราเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหลายลิตรก็ได้เนี่ย แล้วก็เขย่าเนี่ย เพราะเราใช้ระบบน้ำหยดแล้วเราก็เอาน้ำ ตัวที่มีสารของบานเย็นเนี่ย ใส่ในท่อนี่เลยครับ ท่อตัวเนี้ยเห็นไหม เนี่ย ใส่ในท่อไปเลยเนี่ย ใส่ในท่อทิ้งไปเลยพอเราเปิดน้ำปั๊บไอสารปรับสภาพดินบานเย็นเนี่ยมันก็จะไหลลงพืชทุกต้นเลย นี่คืออีกหนึ่งวิธีการที่ทำให้พวกเราเนี่ย ลดต้นทุนได้หลายอย่างในการทำระบบน้ำหยดเชื่อไหมว่า พื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบสามไร่เนี่ย สองไร่กว่าเนี่ย ผมจะได้น้ำแค่ ชั่วโมงเดียว พอแล้วครับ พอแต่ถ้าเป็นระบบเอาน้ำใส่ในร่องที่เต็มเนี่ย ถ้าเป็นไดสองนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วเนี่ย วันหนึ่งไม่พอนะครับ และทำให้สภาพดินเนี่ยมันแข็งด้วย รากดินรากพืชเนี่ยก็จะหากินลำบาก แนะนำนะครับถ้าอยากใช้ให้เกิดผลเนี่ย ให้ใช้ควบคู่กับน้ำหยด ลดเวลา ลดปุ๋ยลดทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีเวลาไปนั่งเล่น เฟซบุ๊ก ด้วยเล่นไลน์ด้วย ถ้าเราใช้น้ำหยดแล้วก็ใช้สภาพตัวเนี้ย แต่ถ้าคุณยังใช้แบบเดิมๆอ่ะ ไม่มีเวลาเล่นไลน์ไม่มีเวลาเล่น เฟซบุ๊ก นะครับ เข้าใจนะฮะ ถ้าเรามองห่างๆเนี่ยเราก็จะไม่เห็นลูกมันหรอก แต่ถ้าเรามาใกล้ๆนะครับขอโทษนะฮะ ข้างในเนี่ยคือลูกมะเขือเทศทั้งนั้นนะครับบอกเลยว่าที่ตรงเนี้ยเค็มครับที่เอือดเค็ม ซึ่งปลูก ในการปลูกผักเนี่ยจะให้งามแบบนี้มันยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าเราไม่มีสารตัวปรับสภาพดินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นี่มะเขือเทศนี่เก็บมาได้เกือบเดือนนะครับแต่สภาพต้นเนี่ยมันเหมือนมะเขือเทศที่ยังไม่เก็บลูกเลยนะฮะดูนะฮะ ดูลูกนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาลูกที่ว่าใช้ได้แล้วฮะนั่นดูดูดูลูกนะฮะดกมากครับ อันนี้คือ มะเขือเทศตัวนี้เก็บได้แล้วนะฮะและทำให้ผิวของมะเขือเทศเนี่ยสวยมาก เป็นที่ต้องการของตลาด แปลงนี้มีอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้น เราเก็บวันหนึ่งเป็นตันนะฮะ วันหนึ่งเป็นตันนะครับ และถ้าได้มะเขือเทศราคาดีด้วย ไม่ต้องถามเลย รวยอย่างเดียวครับเกษตรกรไม่จนอีกต่อไปนะครับ ถ้าเราเลือกใช้ ไอสารตัวนี้อันนี้คือไม่ได้ยกยอปอปั้นนะฮะ ดีก็ว่าดีไม่ดีแล้วก็บอกว่าเหี้ย นะ นี่เห็นไหมมันจะเป็นช่อบอกแล้วว่าที่งำๆเนี่ย มันก็สามารถทำให้ ลูกมะเขือเทศตากล้องดูนะเห็นไหมดกมากเลย มะเขือเทศสูงกว่าหมอปลาเยอะนะหมอปลาสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบสามนะฮะมะเขือเทศตรงนี้สูงสองเมตรกว่านะครับ คือเทคนิคของมันอ่ะที่มันทำให้มะเขือเทศมันมันดกมันงามแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ใช้ตัวเนี้ย ใส่ในสารน้ำหยดมาเลยตัวเนี้ยไม่ต้องเหนื่อย เราดูนะฮะรากรากของต้นไม้เห็นไหมมันก็หากินได้ง่ายเลย เห็นไหมฮะ ผิวมะเขือเทศอ่ะสวยมากเลยนะครับ ฮะ เนี่ยมันเป็นที่ต้องการของตลาดสารปรับสภาพดินนะบานเย็นฮะอย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์กด subscribe นะหรือกดถูกใจในเพจหรือช่อง YouTube บานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกร บานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ